เริ่มต้นนะครับก็คือพวกเราสร้างดนตรีจากจิตใจของเราจริงๆนะครับนิสิตทุกคนที่ผ่านเกษตรไปคือเล่นดนตรีจากใจของตัวเองนะครับหลังจากที่เขาจบไปแล้วเขาก็ไปเล่นในวงดนตรีอาชีพต่างๆซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับเมื่อเขามากลับมาเจอกันเขาก็บอกว่า
คุณสิริ
อาจารย์
ดรคณิษฐานี่เป็นกรรมการสภาด้วยใช่ไหม
เล่นที่ไหนก็ไม่มีความสนุกหรือ ผูกพันเท่ากับเล่นที่เกษตร
ไม่ได้มา
นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าที่จะรวบรวม นิสิตเก่าเหล่านี้สร้างวงวงดนตรีเป็นกึ่งอาชีพและก็พัฒนาต่อเป็นวงอาชีพเพื่อ
อยู่ที่ด้านข้างคณบดีวิไลศักดิ์ ใช่ไหม
พัฒนาสังคมทางด้านดนตรีของเรานะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับจากพระราชดำรัสของพระพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ที่บอกว่าเกษตรศาสตร์คือศาสตร์แห่งแผ่นดินผมได้ใช้คำนี้ในการสอนลูกศิษย์ผมตลอดเวลาว่าลูกศิษย์ผมเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ตกที่ไหนก็เจริญงอกงามที่นั่น
จะได้แนะนำ
ครั้งนี้ผมต้องการที่จะปักรากฝังลึก ของต้นไม้ ทางด้านดนตรี ที่เกษตรให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้น ขอบคุณครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์สุรพลธัญวิบูลย์นะครับซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาชมรมนะครับแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้ชมรมนี้เกิดขึ้นนะครับ